Bridge Pattern เป็นหนึ่งใน ยี่สิบสาม Design Pattern ที่ช่วยลดความซ้ำซ้อนของการเขียนโค้ด เมื่อเกิดโครงสร้างที่ขยายออกไปสองทิศทางโดยอิสระต่อกัน เช่น โปรแกรมรีโมทควบคุมเครื่องใช้ไฟฟ้าในแอปพลิเคชันมือถือ ที่สามารถใช้ได้กับเครื่องใช้ไฟฟ้าหลายประเภท และหลายยี่ห้อแบบ Universal ดังนั้น โครงสร้างที่เขียนจะเกิดการขยายออกไปสองทิศทางคือ ด้านหนึ่งเขียนเพื่อสนับสนุนอุปกรณ์ไฟฟ้าหลายชนิด และอีกด้านหนึ่งเขียนเพื่อสนับสนุนอุปกรณ์ไฟฟ้าหลายยี่ห้อ ซึ่งถ้าหากออกแบบไม่ดีจะเกิดการเขียนโค้ดที่ซ้ำไปซ้ำมาหลายที่ครับ สวัสดีครับ วันนี้เรามาต่อกันตัว Bridge Pattern นะครับ ตรงนี้ ก็เดี๋ยวตามตัวอย่างนะ อาจารย์จะลองยกตัวอย่างตัว Bridge Pattern ให้ดูว่าปัญหาที่จะต้องเกิด แล้วเราจะใช้ Bridge Pattern มาแก้ไขยังไง ในกรณีของตัวแอป Remote Control นะครับ ตรงนี้อาจารย์จะขอสร้างสร้างคลาสใหม่ขึ้นมา ชื่อ Remote Control แล้วกันนะครับ ตรงนี้ Remote Control ตัวนี้เนี่ยอาจารย์จะให้เป็น Abstract Class นะครับ ตรงนี้เพื่อจะได้สืบทอด คือตอนนี้โดยปกติแล้วอาจารย์คิดไว้ก็คือเราจะมี Remote Control นะครับ ก็เป็นคลาสที่บอกว่าใครก็ตามที่มันสืบทอดคลาสนี้ใช่ไหมครับ เราก็จะสามารถที่จะ turn on ใช่ไหม turn on แล้วก็ turn off ก็คือสั่งเปิดสั่งปิดได้นั่นเองนะ ก็คือไปเขียนควบคุมรีโมทใช่ไหมซึ่งคลาสที่จะสืบทอดพวกนี้เนี่ย สมมติว่าเราสืบทอดยี่ห้อ Sony เนี่ย แปลว่าเราก็ต้องไปเขียน เอ พี ไอ หรือเขียนเหมือนใช้ driver อะไรเขียนโค้ดพิเศษของยี่ห้อ Sony ต่างหากใช่ไหมแต่ถ้าเกิดเราใช้ของทีวีของ Samsung อุปกรณ์ของ Samsung เนี่ย เราก็ต้องเขียนโค้ดหรือ library ของ Samsung ซึ่งเป็นตัว library ที่มันต่างหากแยกออกไป ฉะนั้นเราก็ทำตัว abstract class ไว้ก่อน สมมติอาจารย์มีตัวอีกตัวนึงคือ advanced นะครับ ตัวนี้ advanced remote control advanced remote control เนี่ยก็คือทำเพิ่มขึ้นมาจาก remote control ก็คือเราสืบทอดมา คือนอกจากเปิดจะปิดแล้วเนี่ยเราทำอย่างอื่นด้วยเช่น เช่นว่าเราจะสามารถแบบว่าอ่า set channel ได้ ตั้งค่า ตั้ง channel ได้อะไรประมาณนี้ หรือแม้กระทั่งว่าเราทำอย่างเช่นว่าเป็น movie remote control คือ remote control สำหรับ movie โดยเฉพาะ เราสามารถที่จะเพิ่มฟีเจอร์ นอกจากเปิดจากปิดจาก นอกจากตั้งช่องได้แล้วเรายังสามารถที่จะอ่ากดเล่น กด play กด pause ใช่ไหมครับ ตรงนี้ หรือว่าจะกดย้อนกลับหรือ rewind นั่นเองนะครับ ตรงนี้ อะไรประมาณนี้ คราวนี้แสดงว่าเห็นไหมเราจะเกิดการขยายทิศทางได้ก็คือการขยายของตัว remote control ก่อนก็คือว่ามันมีฟังก์ชันอะไรใช่ไหมครับ เช่นว่าตัว remote control เนี่ยอาจารย์ก็จะมีตัว turn on กับ turn off งั้นตรงนี้เนี่ยก็คือจะใส่เป็นไอตัว turn on ไว้ก่อนนะครับ ตรงนี้กับ turn off เนาะตรงนี้ ก็อาจารย์ไม่ได้ลงรายละเอียดว่าจะต้องเขียนโค้ดยังไงครับอย่างที่บอกไปว่าเอ้ยเราจะเชื่อมต่อรีโมทได้ไหมอะไรอย่างนี้ แต่ว่าให้เห็นภาพว่าเออรีโมทคอนโทรลเป็นตัวอย่างว่าเรามีฟังก์ชันง่ายๆแล้วกันนะ ไม่ได้รับพารามิเตอร์อะไรเราไม่ return อะไรว่ามี turn on กับ turn off อยู่ครับตรงนี้ จากนั้นเนี่ยแน่นอนว่าถ้าเรามีตัวถัดไปก็คือตัว advanced remote control นะครับตรงนี้ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็น abstract class เหมือนกัน มันก็จะสืบทอดตัว remote control ก็คือหมายความว่าไอตัว advanced remote control เนี่ย มันจะสามารถที่จะนะครับเปิดปิดได้ตาม remote control แล้ว ยังสามารถที่จะ set channel ได้ด้วยนะครับ ตรงนี้ก็เป็น public abstract void set channel นะครับ ตรงนี้ก็คือเห็นไหมมันก็มีเพิ่มเข้ามานะครับ ตรงนี้ แล้วก็ถ้าส่วนของตัว movie ก็มีเพิ่มมี play มี pause มี rewind อะไรก็แล้วแต่ว่าไปนะครับ อันนี้ก็คือเป็นทิศทางที่ หนึ่ง ก็เดี๋ยวเราดูถัดมาสมมติว่าเรามีตัว อุปกรณ์ของยี่ห้อ Sony ใช่ไหมเราจะมีรีโมทของ Sony อาจารย์ก็จะสร้างคลาสใหม่ขึ้นมา คราวนี้ก็เป็นคลาสที่ชื่อว่า Sony Remote Control ตัว Sony Remote Control เนี่ยมันก็จะสืบทอดคลาสตัว Remote Control หมายความว่าเราสามารถที่จะ เราจะต้อง implement ใช่ไหมครับตัว abstract class ที่เป็นเป็นตัว turn on กับ turn off นะครับ สมมติอาจารย์ก็พิมพ์ไป ว่าเป็น Sony turn off นะครับตรงนี้ ส่วนตรงนี้เนี่ย เราก็พิมพ์ไปว่า Sony turn on อ่ะประมาณนี้นะครับ ให้รู้ว่าเออมัน turn on กับ turn off เนาะก็ให้มันปริ้นออกมาในหน้าจอว่าเราทำอย่างนี้ได้ คราวนี้ประเด็นก็คือว่า แล้วถ้าเกิดว่า Sony ที่มันเป็น Advanced Control ที่ Set Channel ได้ล่ะ ฉะนั้นเราก็ต้องทำไมครับ ก็ต้องสร้างอีกคลาสหนึ่งขึ้นมา เป็น Sony Advanced ใช่ไหมครับ Remote Control ไอตัว Sony Advanced Remote Control เนี่ย ถ้าเราไปสืบทอดไอตัว Sony Remote Control เลยเนี่ย มันก็จะไม่มีการบังคับใช่ไหมครับ ไม่มีการบังคับว่าว่าเราจะต้องใช้ตัว Set Channel ถูกไหมครับ เพราะว่า Set Channel เนี่ยมันจะปรากฏเฉพาะใน Advanced Remote Control เท่านั้น ฉะนั้น ในกรณีนี้เนี่ยเราก็ต้องมีทางเดียวคือเราก็ต้องสืบทอดคลาสตัว Advanced Remote Control พอสืบทอดคลาส Advanced Remote Control ปุ๊บเกิดอะไรขึ้นเห็นไหมครับ ก็แปลว่าเราก็ต้อง set channel ครับ run run set channel อันนี้อาจารย์จะขอพิมพ์นะครับตรงนี้เป็น Sony set channel ให้ดูว่าเออเราสามารถที่จะ set channel ได้ แต่คราวนี้ปัญหาก็จะเกิดแล้วครับเห็นไหมครับว่าอ่าสมมุติว่า set channel เรามี number ด้วยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวจะขอไปเปลี่ยนเพิ่ม ว่าเออเราสามารถที่จะ set number ได้เนาะปุ๊บนี่ set channel มี number แล้วก็เราใส่ int number ลงไปว่าเออให้ set channel ได้ to number อ่ะนี่นะครับก็ให้เห็นว่ามันมี channel ที่เท่าไหร่แล้วกันให้โชว์มนุรับพารามิเตอร์นิดหน่อยนะครับว่าเป็นรับช่องมาเห็นไหมครับว่าอย่างนี้อย่างนี้เนี่ยเราก็จะเกิดปัญหาแล้วว่างั้น turn on กับ turn off ไปทำไงดีใช่ไหมครับเราก็มีทางเดียวคือเราก็ต้อง copy ใช่ไหมครับนี่ไงเกิดโค้ด reuse ขึ้นมาแล้ว ก็คือไม่ใช่โค้ด reuse โค้ด duplicate นะครับก็คือเหมือนกับว่าโค้ดซ้ำอ่ะคือโค้ดทำงานเหมือนเดิมเราไม่ได้ reuse แต่ว่าเรา duplicate มันมานะครับแล้วก็มี turn on turn off ใช่ไหมครับครั้นั้นตรงนี้ก็จะเกิดปัญหาแล้วที่เรามองเห็น ถ้า Sony เนี่ย Advanced Remote Control ไปสืบทอด Sony Remote Control มันก็ไม่สามารถที่จะไหมครับ บังคับตัว Advanced Remote Control ได้ถ้าสืบทอดอย่างนี้ปุ๊บมันก็จะมันก็ต้องเขียนโค้ดซ้ำไปซ้ำมาใหม่ใช่ไหมครับตรงนี้โอเคทีนี้ก็ครั้นั้นตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดคร่าวๆเนี่ยสมมติว่าถ้าถ้าเกิดอาจารย์มีรีโมทอยู่ สาม ตัวเนี่ยตอนนี้อาจารย์มี Sony อาจารย์ก็ต้องทำอย่างนี้ Sony Remote Control ใช่ไหมเรามีคลาสนี้เข้ามา หรือแม้กระทั่ง Advanced เนี่ย ตรงนี้เราก็ต้องมี Sony Advanced Remote Control อันนี้ Movie อาจารย์ไม่ได้เขียนนะครับ แต่ว่าเรายกตัวอย่างให้ดูว่าถ้ามันเป็นอย่างนี้ล่ะเกิดอะไรขึ้น มันก็ต้องมี Sony Movie Remote Control ใช่ไหมครับ สมมติวันหนึ่งข้างหน้า เรามียี่ห้อ Samsung ขึ้นมาเกิดอะไรขึ้น แปลว่าเราก็ต้องเขียน Samsung ใช่ไหมครับ Remote Control เราต้องอะไรอีกครับ Samsung Advanced ใช่ไหมครับ ตรงนี้ Advanced Remote Control แล้วเราก็ต้องมีตัว Samsung Movie Remote Control เริ่มเห็นความยุ่งยากแล้วครับ แสดงว่าอะไรครับ แสดงว่าทุกๆครั้งที่เราอะไรครับ เราเพิ่ม หนึ่ง แบรนด์นะครับ ก็คือ หนึ่ง ยี่ห้อ เราก็ต้อง add สามคลาสด้วยกันใช่ไหมครับ เพิ่ม สาม คลาส อันนี้สามคลาสมันเป็นเพราะเรามี สาม ฟีเจอร์นะ สาม รีโมท ลองคิดดูสิ ถ้าเรามี สิบ รีโมทล่ะทำไง แสดงว่าเราเพิ่มยี่ห้อหนึ่งเราต้องมา implement คลาสต้องอะไรครับ สิบ คลาส แล้วมีที่ที่เขียนโค้ดซ้ำไปซ้ำมาต้อง สิบ ที่มันดูแปลกๆเนาะ มันดูพิลึกๆเนี่ยแหละ มันก็คือเกิดปัญหาแหละ คราวนี้แหละ ตัว bridge ตัว bridge อ่า pattern เนี่ย มันก็จะเข้ามาช่วยตรงนี้แล้ว ตอนนี้เนี่ยเรามีสายการ inherit อยู่สายเดียวก็คือ remote control เป็นตั้งต้นใช่ไหม แล้วที่เหลือมันก็ก็แยกออกมาเป็น Sony กับ Samsung Sony Samsung Sony Samsung แล้วก็มี Advanced มี So มี Movie มา คือทำอย่างเงี้ยมันมันทุกอย่างมันเป็นเส้นเดียวแล้วมันแตกออกมา สิ่งที่ Bridge เขาทำก็คือว่าเราจะแตกคลาสออกมาเป็น สอง สาย Sony กับ Samsung อ่ะไปเป็นยี่ไปเป็นสายสายหนึ่งของการสืบทอด ส่วน Remote Control ก็เป็นสายสายหนึ่งอีกการสืบทอด แต่แล้วเราก็มี bridge มาเชื่อมมันระหว่างกันนะครับตรงนี้งั้นตรงนี้เนี่ยอาจารย์จะขอแตกตัว Sony กับ Samsung ให้มันเป็นคลาสอีกคลาสหนึ่งเรียกว่าเป็น device นะครับตรงนี้ ฉะนั้นอาจารย์จะขอสร้าง interface ใหม่ ชื่อว่า device ตัว device เนี่ยเราก็จะหมายถึงว่าตัวอุปกรณ์ที่มันทำอะไรได้บ้าง ซึ่งถ้าเราดูว่าตัว remote control กับตัว Advanced เนี่ยมันทำ turn on turn off แล้วก็ set channel ได้ใช่ไหมครับฉะนั้นฉะนั้นตรงนี้เนี่ยอาจารย์ก็จะขอทำตัว turn on turn off แล้วก็ set channel เราก็จะไปใส่ตรงนี้แทน แล้วก็ตัว set channel ก็คือเราเอาในส่วนของฟังก์ชันการทำงานเนี่ยของแต่ละยี่ห้อไปสู่ไปอยู่ใน device แทน เพื่อให้เพื่อให้ตัว Sony กับตัว Samsung น่ะเข้ามาสืบทอดตัว device ตัวนี้นะครับตรงนี้ ฉะนั้น Sony Remote Control ตัวนี้นะครับ อาจารย์ก็จะขอเปลี่ยนใหม่ว่าอาจารย์จะสืบทอดคลาส device แทน interface ของ device แทนนะครับฉะนั้นแปลว่ามันก็ต้องทำ set channel ด้วยถูกไหมครับตรงนี้ อันนี้เนี่ยอาจารย์ก็จะ copy มันไว้ที่เดียวกันปุ๊บ อ่า อย่างนี้นะครับ ก็จะได้ตัว set channel คราวนี้เราก็ไม่ต้องใช้ override แล้ว เพราะว่าเราไม่ได้สืบทอด โอเค เราก็ implement ตัว interface ของตัว device ใช่ไหมคราวนี้เราก็จะได้ว่า Sony เนี่ย อ่า Sony brand แล้วกัน อาจารย์ตั้งชื่อใหม่ว่าเป็น Sony brand นะครับ ตรงนี้ อ่ะ เปลี่ยนชื่อ ปุ๊บเป็น Sony Brand ก็คือเป็นยี่ห้อ Sony ก็คือทำโค้ดแบบนี้ในความเป็นจริงเนี่ยเราก็จะเขียนโค้ดที่ต่อกับ driver ของตัว Sony โดยเฉพาะอย่างเดียวเท่านั้นที่จะทำพวกนี้ได้ คราวนี้ตัว Advanced Remote Control เราก็ไม่ใช้แล้ว จะลบทิ้งไปนะครับตรงนี้ ถัดไปเนี่ยตรงส่วนของตัว Samsung ครับอาจารย์ก็จะทำไฟล์ใหม่ขึ้นมา ชื่อ Samsung Brand เราก็จะ implement ตัว device แน่นอนก็อันนี้อาจารย์ขออนุญาตก๊อปมานะครับ เดี๋ยวเราเปลี่ยนใหม่ เปลี่ยนจาก Sony เป็น Samsung นะครับ ก็คือแสดงว่าในในความเป็นจริงเนี่ยเราก็ต้องเขียนโค้ดของ driver ของ Samsung ต่างหาก โอเค เราก็จะได้แล้วว่าเนี่ยเห็นไหมเรามี Samsung กับ device เนี่ยแยกออกจากกันกับ Sony ก็คือมันพัฒนาตัว device ที่มันเป็นแต่ละแบรนด์อะแยกออกไป ส่วนตัว Remote Control เนี่ยเราจะไม่ใช้เป็น abstract class เพราะว่าจะไม่มีใครมาสืบทอดมันแล้ว ฉะนั้นเราเอา abstract class ออกนะครับตรงนี้ อาจารย์ก็จะใช้เป็น remote control ธรรมดา คราวนี้สิ่งที่มันจะใส่เนี่ยก็คือเราเอา device อ่ะมาอยู่ใน remote control แทนเป็น composition นะครับ ตรงนี้อาจารย์ก็จะใช้เป็น private device ใช่ไหมเราเอา interface มาใช้แทนแปลว่า device ที่ว่าอาจจะเป็น Sony brand ก็ได้ เป็น Samsung brand ก็ได้นะพอเห็นภาพเนาะตรงนี้เป็น device นะครับตรงนี้ แล้วเราก็รับมันผ่าน constructor เนาะตรงนี้ปุ๊บ generate constructor มาก็รับตัว device เข้ามาใส่ พอเรารับตัว device เข้ามาใส่ปุ๊บเนี่ย เราก็สามารถสั่งได้ว่าเฮ้ยถ้าเกิด remote เฉยๆเนี่ย มันก็มีแค่ turn on กับ turn off ถูกไหมครับ เราก็ใส่ว่าเป็น public void turn on ปุ๊บอย่างนี้ครับ เราก็ใช้เป็น device ใช่ไหมครับ dot turn on นะครับ นี่ได้แล้วนะครับ ส่วนถ้ามันเป็น turn off เราก็ใส่เป็น public void turn off device dot turn off นะครับ เรียบร้อยก็จะได้มาแล้ว แสดงว่าตัว remote control เนี่ยมันไปสั่ง set channel ไม่ได้ ก็ไม่ต้องทำอะไรกับมัน ก็ไม่ต้องทำ set channel ถัดไปเนี่ยในส่วนของตัว advanced remote control เนี่ยอาจารย์ลบไฟล์เก่าไปแล้วนะ เราก็จะสร้างไฟล์ใหม่ขึ้นมา แน่นอนว่าเราก็ต้องมาสืบทอดคลาสตัว remote control ตัวนี้ advanced remote control อ่ะตัว advanced remote control เนี่ยเราก็จะมาอีกสายเส้นทางหนึ่งอย่างที่บอกไปเรามีเส้นหนึ่งของการสืบทอดเนี่ยมันมี device ซึ่งจะมี Sony กับ Samsung Brand ใช่ไหมครับตรงนี้เขียนไว้ตรงนี้แล้วกันนะอ่ะมี device เสร็จแล้วเราก็จะมี Sony ใช่ไหมครับแบรนด์กับ Samsung Brand แปลว่าวันหนึ่งข้างหน้าถ้าเราจะเพิ่มยี่ห้อใหม่ เรามาเพิ่มสายการสืบทอดในส่วนของ device ไม่เกี่ยวกัน ส่วนรีโมทเนี่ยเรามีอะไร คราวนี้รีโมทปุ๊บเนี่ยเราก็จะไม่ใช้ข้างบนแล้วนะครับ ตรงนี้เราก็จะใช้อีกแบบหนึ่งก็คือเป็นในส่วนของอันนี้ลบทิ้งนะครับอ่ะจะเป็นส่วนของรีโมทคอนโทรลแล้วเราก็จะมีสายการสืบทอดของรีโมทคอนโทรลโดยเฉพาะ เช่นเรามี Advanced Remote Control แน่นอนถ้าเกิดเรามีวันหนึ่งเรามี Movie Remote Control เราก็มาสืบทอดเฉพาะตรงนี้อย่างเดียวทำตรงนี้ โอเคงั้นตรงนี้เนี่ย ถ้า Advanced Remote Control ใช่ไหมครับ เราก็สามารถที่จะใส่สืบทอดตัว Remote Control ไปได้ปุ๊บ พอเราสืบทอดตัว Remote Control ปุ๊บเนี่ย เราก็ต้องอตัว implement ตัว constructor นะครับของตัว device เพราะว่ามันรับ device มาเหมือนกัน คราวนี้เราก็จะเพิ่มตัว set channel เนาะเราก็ใส่เป็น public void set channel int number ไหมครับเราก็ใส่เป็น device นะครับ คราวนี้ device เนี่ยมัน access ไม่ได้ใช่ไหมมันอยู่ใน remote control remote control เราเซตไว้เป็น private ใช่ไหมครับ ก็มีวิธีการหนึ่งที่เราจะทำให้คลาสที่สืบทอดสามารถที่จะ access ได้แล้วก็ใส่เป็น protected แทน พออาจารย์ใส่เป็น protected ปุ๊บนะครับ เราก็จะสามารถ access ตัว device ตรงนี้ได้ ก็เป็น device dot set channel นะครับ แล้วก็ส่ง number เป็น parameter ไป เห็นไหมครับ เรียบร้อยแล้ว อย่างนี้ก็แปลว่าถ้าเราทำวันหนึ่งเราเพิ่มตัว remote control ที่เป็น movie อาจารย์ก็คือแค่สืบทอดตัว remote control มา หรืออาจจะสืบทอดตัว advanced remote control มาก็ได้ ก็คือมันจะเป็นเส้นสายเดียวของของตัว remote control อย่างเดียว เราก็จะสามารถจำกัดได้ว่า device ที่จะใช้เนี่ยจะเห็นฟังก์ชันอะไรบ้างนะครับตรงนี้ ส่วนตัว device เนี่ยเราก็จะ implement ทุกฟังก์ชันของตัวแต่ละแบรนด์ ซึ่งถ้าแบรนด์ไหนเราทำฟังก์ชันอะไรไม่ได้ก็ไม่เป็นไร เราก็ throw exception ไป ถึงเวลาพอ remote control มันไปใช้ปุ๊บ มันก็จะบอกว่ากดไม่ได้ แค่นั้นเองนะครับ ก็ประมาณนี้ของตัว bridge เห็นไหมครับว่าทีนี้มันก็จะแก้ปัญหาแล้ว ว่ามันก็จะใช้งานแต่ละสายไม่เหมือนกัน คราวนี้เราลองไปดูที่โปรแกรมบ้างนะครับ เราก็จะลองมาเขียนคลาสดู สมมติว่าอาจารย์จะเขียน remote control ใช่ไหมตรงนี้ remote control นะครับตรงนี้ แล้วก็ใส่เป็นสมมติว่าอาจารย์ใช้เป็น remote control ธรรมดา มันก็จะให้เราใส่ device เป็น parameter ของ constructor สมมติอาจารย์บอกเอาเป็น Sony นะครับ อาจารย์ก็ใส่เป็น Sony brand ไปปุ๊บนะครับ เรียบร้อย สมมติ remote control dot turn on อ่ะ turn on นะครับตรงนี้ หรือว่า remote control dot set อ่ะ remote control dot set channel เห็นไหมมันจะใช้ไม่ได้นะครับ ตรงนี้ เพราะว่าเราเป็น remote control เฉยๆนะครับ ตรงนี้ โอเค เรากดลองรันดูครับ remote turn on โอ้ ขออภัยนะครับ มันขึ้น error อ๋อ มันมี Advanced Remote Control ของเก่าอยู่นะครับ เดี๋ยวอาจารย์ขออนุญาตลบไปก่อนนะครับ ตรงนี้ โอเค ลบไปแล้วอ่ะพอดีมันมีไฟล์เก่าอยู่นะ มันก็เลยรันไม่ผ่านนะครับ ไม่มีอะไร โอเค เรียบร้อย มันก็ขึ้นว่า Sony Turn On เห็นไหมครับ ถ้าอยู่ในโปรแกรมนะ ก็คือเป็น Sony เพราะเราใส่ Sony แบรนด์เข้าไป ถ้าอาจารย์เปลี่ยนเป็น Samsung ล่ะครับนะครับ เรากด เอฟ ห้า ดู มันก็จะขึ้นรันว่าเป็น Samsung เห็นไหม Turn on ก็คือมันก็จะเรียกของ Samsung โดยเฉพาะเดียว สมมุติว่าถ้าเกิดว่าเราอยากจะใช้ฟังก์ชันพิเศษ เช่น set channel เราก็เปลี่ยนมันครับเป็น advanced Remote Control อย่างนี้ปุ๊บเนี่ยอาจารย์ก็จะสั่ง Remote Control set channel ได้ไหมครับ ใส่เป็นช่องที่ ห้า แล้วกันอย่างนี้ เราก็จะสั่งว่ามัน turn on แล้วก็ set channel ถึงช่องที่ ห้า ซึ่งมันเป็นของยี่ห้อ Samsung ครับ ถ้าอย่างเงี้ยก็ง่ายมากเลยไหมครับ ถ้าเราเปลี่ยน ถ้าเราเปลี่ยนเป็น Sony brand ปุ๊บ ก็แปลว่ามันก็จะเปิดมาแล้วก็สามารถที่จะ set channel เป็นช่องที่ ห้า ได้ โอเค ก็ประมาณนี้สำหรับ Bridge Bridge Pattern นะครับ ก็คือเรามี สอง สายของการพัฒนา อันนึงอาจจะเป็นอ่าเป็นอะไรว่าเป็น implementation ว่าใช้กับประเภทอะไร data storage แบบไหน หรือเครือข่าย หรือว่าอะไรแบบไหน หรือ provider คนละแบบ อีกอันนึงจะเป็นเรื่องของฟีเจอร์ใช่ไหมว่าเราจะใส่คุณสมบัติอะไรเข้าไปเพิ่มอย่างนี้ก็ได้ครับ มันก็เหมือนกับ remote control นั่นแหละ ซึ่งเรามี remote control ซึ่งจะมี advanced กับ movie ซึ่งหมายถึงฟีเจอร์ใช่ไหมส่วน device เนี่ยเราหมายถึง implementation ว่าจะไปใช้กับยี่ห้อไหน provider อะไรอะไรประมาณนี้เราก็สามารถที่จะแยกมันออกมาได้ ซึ่งเราจะเอา device เนี่ยไปเป็น composition ของ remote control ซะ จากนั้นเราก็ใช้ remote control เนี่ยเรียกมันแทน เห็นไหมครับ เราก็จะสามารถเชื่อมโยงกัน bridge กันระหว่างสอง interface สองสาย interface ที่เป็นอิสระต่อกันได้แล้ว ก็ประมาณนี้นะครับของตัว Bridge Pattern ก็ถ้าใครชอบนะครับ อาจารย์ก็ฝากไว้ด้วยครับ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ช่องนี้ให้ด้วยนะครับ เราก็เหมือนเดิมนะครับ ถ้าเกิดว่าดูคลิปแล้วแล้วอยากทำตามดูลิงก์ข้างล่างนะครับ จะมีลิงก์ของ GitHub มี Starter Project แล้วก็มีส่วนของอ่า Finish Project ให้ทดลองทำตามดูนะครับ ก็สามารถที่จะลองเปรียบเทียบลองเช็คดูได้ และใครติดปัญหาตรงไหนข้อสงสัยตรงไหนก็สามารถที่จะพิมพ์คอมเมนต์สอบถามได้นะครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้ครับ สวัสดีครับ